นิยายเสียง เรื่อง คนโปรดของจอมทัพ
ตอนที่ 17 ตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ผมนั่งกอดอกอยู่บนเตียงไอ้จอมอยู่นานนับ10 นาที โดยไม่พูดอะไรกับมันสักคำ ไอ้จอมโทรไปถามเรื่องราวจากไอ้ฟ้า หลังจากวางสายไป มันเองก็เอาแต่นั่งจ้องผมไม่คิดจะอธิบายอะไรเลยหรือไง โปรด มึงจะนั่งเงียบอีกนานไหม หึ ในที่สุดก็ต้องเป็นฝ่ายยอมกูสินะ ให้มันรู้ไปซะบ้างว่าไผเป็นไผ ผมใช้หางตามองมันพร้อมกับเบ้ปากใส่ไปหนึ่งที สมน้ำหน้า กูเป็นรุ่นพี่ กูก็ต้องให้คำปรึกษารุ่นน้อง จะให้กูปฏิเสธยังไง หึ ใครไลน์มา น้อง น้องไหน พอเห็นมันอึกอัก ผมก็แย่งโทรศัพท์มันมาดูซะเอง แล้วก็เป็นอย่างที่คิดไว้จริงๆด้วย เด็กคนนั้น น้องมิน น้องรหัสไอ้เหี้ยฟ้า แชท มินมิน ทัพเทวิน ก๊อกก๊อกก๊อก นอนหรือยังคะพี่จอม สติกเกอร์ยิ้มหวาน ผมโยนโทรศัพท์คืนให้ไอ้ทัพเทวินหน้าหมาเอาไปอ่าน รู้สึกหงุดหงิดจนตัวสั่น มึงตอบให้พอใจเลยนะ กูหักมึง10 คะแนน วันเนี้ยมึงไม่ต้องมาบอกฝันดีกู ไม่ต้องมาจีบกูด้วย ผมแหกปากปาวๆใส่หน้ามัน มึงจำไว้เลยนะไอ้จอม กูไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับคนของกู ถ้ามึงไม่ตัดน้องมินออกจากชีวิต เราจะได้เห็นดีกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโปรด ฟังกูก่อน กูไม่ได้อะไรกับน้องเขา ก็แค่รุ่นน้องคนนึง ไอ้จอมพยายามจะอธิบาย มึงไม่อะไรกับเขาแล้วมึงไปเลี้ยงเค้กเขาทำไม ทีกับกูอ่ะ ค่าน้ำมึงยังไม่เคยจะจ่าย ก็น้องเขาไม่มีเงินเศษ มีแต่แบงค์พัน อ๋อ โชว์ป๋า เปล่าเว้ย กูก็นับแบงค์20จ่าย ป๋าเป๋ออะไร งั้นมึงก็เอาเงินค่าน้ำที่กูเลี้ยงมึงมาตลอดปีนึง คืนมาเลย 5,000 ผมคิดแบบเหมาจ่าย ไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่า แต่ผมต้องเอาไว้ก่อน 5,000 พ่อง ไอ้จอม ผมชี้หน้ามันอย่างโกรธๆ อย่ามาหยาบคายใส่กูนะ มึงมีความผิด ไอ้คนเหี้ย เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้กูพาไปเลี้ยงข้าว กินไอติมต่อด้วย เลี้ยงหนังด้วยอะ ไอ้จอมพยายามยื่นข้อเสนอ แต่ผมยังเงียบ ซื้อเสื้อให้ตัวนึง เสื้อเหรอ หืม กำลังมีตัวใหม่ที่อยากได้อยู่พอดีเลย สนนราคาประมาณ 3,800 บาท มึงพูดแล้วนะ อืม สัญญาเลย ตีกัน ดูไปดูมาก็คุ้มอยู่ ตอนเนี้ยผมจะบอกราคาเสื้อไม่ได้ แต่ในเมื่อมันบอกว่าจะซื้อให้แล้ว ถ้ามันเปลี่ยนใจผมไม่ยอมแน่ อย่าให้กูเห็นอีกนะ ว่าระหว่างจีบกูอะ มึงไปแรดไปแจกไลน์ใครอีกอะ ไม่งั้นกูหักคะแนนมึงแน่ ผมขู่ ก่อนจะกระดึบกระดึบขึ้นไปบนเตียงแล้วนั่งคร่อมตักมัน ปิดเครื่องไปเลย ไม่ต้องตอบ พูดพลางก็วาดแขนโอบรอบคอมันแล้วซบลงไปที่ซอกคอหอมๆที่ผมชอบดมกลิ่น และแน่นอนว่าผมถือโอกาสลวนลามมันไปด้วย มันเสียมารยาทเปล่า อ่านแล้วไม่ตอบอะ จอมทัพถามเสียงอ่อน ยังจะกล้านึกถึงเรื่องนั้นอีกนะ เดี๋ยวเจอไม้ตาย เสียมารยาทกับเสียคนน่ารักน่ารักอย่างกูอะ มึงเลือกเอา เสียงไลน์ยังดังขึ้นอีก ผมถอนหายใจอย่างเบื่อหน่าย พยักหน้าให้ไอ้จอมอ่าน อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะทำยังไง แชท มินมิน ทัพเทวิน หืม อ่านแล้วไม่ตอบ หนูกวนหรือเปล่าคะ สติกเกอร์น้ำตาคลอ อ๋อ เมื่อกี้พี่ไม่ได้เป็นคนอ่านจ้ะ อ้าว พี่จอมอยู่กับเพื่อนเหรอคะ พวกพี่ฟ้าหรือเปล่า เปล่าจ้ะ อยู่กับแฟน แฟนพี่อ่านอะ สติกเกอร์สงสัย ไหนพี่ฟ้าบอกว่าพี่จอมทัพไม่มีแฟน อย่าไปเชื่อไอ้ฟ้ามันมาก พี่มีแฟนแล้ว น่ารัก ขี้หวงด้วย อ๋อ งั้นหนูไม่กวนแล้วดีกว่าค่ะ ดึกแล้ว สติกเกอร์ฝันดี ผมกลั้นยิ้มกับคำว่าแฟนที่มันบอกน้องมินไป ภาพในความคิดผมคือกำลังกำกำปั้นทำตัวเล็กตัวน้อยทุบอกไอ้จอมเบาๆแล้วพูดขึ้นว่า ขี้ตู่จัง ไม่ได้เป็นแฟนกันซะหน่อย ชิ คนผีทะเล ติดที่ผมไม่ได้เป็นผู้หญิงเนี่ยสิ จะทำก็จะเขินๆอยู่ พอใจยัง อืม กลับห้องดีกว่า กูเขิน กูเขินจนทนไม่ไหว ถ้าอยู่ต่อกูจะหลุดยิ้ม โปรด นอนกับกู ไอ้จอมพูดออกมาดื้อๆ แต่ก็ไม่ได้ดึงหรือรั้งผมไว้ มันก็ยังนั่งนิ่งๆรองรับน้ำหนักผมอยู่ท่าเดิม หืม นะ อืม อย่ายื้อสิ กูจะกลับห้อง ผมซบไปที่ไหล่มันตามเดิม พูดยื้อทำไมเนี่ย ลังเลนะ นะครับ ผมขนลุกไปทั้งตัว เมื่อเสียงนุ่มๆกระซิบที่ข้างหู ไอ้บ้าเอ้ย เขิน กูนอนกับมึงไม่ได้หรอก กูลูกมีพ่อมีแม่นะ จะมานอนห้องผู้ชายมั่วๆได้ไงอ่ะ เหมือนอยู่กลางทุ่งลาเวนเดอร์ ผมทำตัวเป็นหนุ่มวัยแรกแย้ม พูดจาเสียงเล็กเสียงน้อย กระมิดกระเมี้ยนรักนวลสงวนตัวในท่าค่อมตักผู้ชาย มือมันก็เลยว่างทำปูไต่ไปตามไหล่ลามไปคอมันซะหน่อย ถามไรอย่างดิ ถามไรอ่ะ ผมเงยหน้าขึ้นสบตาไอ้จอม ขมวดคิ้วงงๆรอคำถาม มึงแรดแบบนี้นานยัง เฮ้ย ไอ้ห่า เบื่อเว้ยคนรู้ทัน
แล้วยังไงอะจอมทัพ กูก็แรดแค่กับมึงป่ะ
มึงทำไรเนี่ย ไอ้จอมถึงกับตัวเย็นเฉียบเมื่อผมจุ๊บที่หลังใบหู ตรงนี้มันกลิ่นยาสระผมอ่อนๆด้วย ชอบจัง ทำอะไร กูจะไปนอน ผมกระซิบที่ข้างหูมัน ทำเสียงสั่นๆ ไม่กู๊ดไนท์คิสหน่อยเหรอ ไหนๆก็อ่อยแล้ว อ่อยให้สุดแล้วกัน เรื่องมัดใจผู้ชายมันต้องมีบ้าง ไอ้โปรด มึงลุกเลย โอ๊ย ผลักกูทำไมเนี่ย ผมหล่นกระแทกเตียงจนจุกเมื่อโดนไอ้จอมยกตัวขึ้น แล้วก็ทำท่าจะโยนผมทิ้งเหมือนขยะ มึงห้ามไปทำแบบนี้กับใครนะ ทำอะไรวะ ก็อ่อยแบบนี้ไง กูแกล้ง <laughs> โห ตกใจหมด นึกว่าเรื่องอะไร โกรธจนหน้าแดงเลย มันไม่ชินหรือไง ผมก็แกล้งออกจะบ่อย แกล้งก็ไม่ได้ ของกูขึ้น ของ มึงหมายถึง โมโม่เหรอ กลายเป็นผมเองที่หายใจติดขัด รู้สึกเสียววูบวาบที่ท้องน้อยเมื่อเห็นบางส่วนภายใต้กางเกงบ็อกเซอร์ลายวันพีซตุงออกมาชัดเจน ก็เออน่ะสิ ไอ้จอมยอมรับหน้าด้านๆ ก่อนจะเอามือกุมเป้าตัวเองไว้ ไอ้จอม ไอ้คนเหี้ย มึงคิดไม่ดีอ่ะ เลิกคิดเลยนะ มึงเล่นเอาตูดมาเบียดขนาดนั้นอ่ะ จะไม่ให้กูรู้สึกอะไรได้ไงวะ ความผิดกูหรือไง มึงมันอกุศล ไอ้คนทะลึ่ง เราสองคนตะโกนใส่กันไปมา ไม่ได้เป็นการทะเลาะกันจริงจังแต่เหมือนพยายามจะเอาชนะแบบเด็กๆ ในเรื่องที่ไม่เด็กสักนิด หรือมันไม่จริง มึงอะอ่อยกู ถ้ากูหน้ามืดขึ้นมาจริงๆ มึงจะทำยังไง กูกลับห้องดีกว่า ผมต้องถอยก่อน เพราะถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ ผมเสียตัวแน่ เพราะยังไงก็สู้มันไม่ได้ แค่คิดก็เจ็บตูดแล้ว ป้าป๋ารู้โดนตีตายเลย โปรด ห้ามเรียกแบบนี้สิ ขอจูบหน่อย ไอ้จอม ไม่ได้นะ จูบเสร็จมึงต้องอึบกูต่อแน่ๆ ผมคิดในใจ แค่จูบจริงๆ แต่ว่า ผมลังเล แต่หน้าไอ้จอมทัพดูไม่ได้เจ้าเล่ห์อะไร อีกอย่างมันไม่ใช่คนที่ไม่รักษาคำพูด แต่ถ้ามันบอกว่าแค่จูบก็คือแค่จูบนั่นแหละ นะ ทันทีที่ผมอนุญาต ไอ้ทัพเทวินหน้าหมาก็คว้าหมับเข้าที่ต้นคอผมแล้วจูบลงมาเน้นๆ มันแกล้งผมแน่ๆเลย เม้มทั้งปากบนปากล่างซะจนเจ็บไปหมด ดูเหมือนจอมทัพจะไม่ยอมหยุดง่ายๆ ผมเริ่มทรงตัวไม่อยู่ ยังดีที่มันมีสติประคองผมเอาไว้ ไม่งั้นผมคงทรุดลงไปกองกับพื้นแน่ๆ เสียงครางในลำคอดังออกมาอย่างห้ามไม่ได้ รู้สึกบิดมวนในท้องนิดๆเพราะความเขิน แค่จูบทำไมผมต้องครางด้วย อ่อนหัดชะมัด จอม จอมทัพ กูหายใจไม่ทัน ผมรีบโกยเอาอากาศเข้าปอดเมื่อใช้แรงที่ยังพอมีผลักไอ้จอมออก มึงแม่ง ไอ้จอมขำน้อยๆกับอาการเหมือนคนจะขาดใจตายของผม แต่ก็ยังดีที่มีสติประคองผมไว้ไม่ให้ล้ม เพราะผมอาการเหมือนคนจะเป็นลมเลย กูไปนอนก่อนนะ ผมรู้สึกร้อนผ่าวที่หน้า มั่นใจว่าผมต้องหน้าแดงเป็นสีลูกมะเขือเทศ ไม่นอนกับกูเหรอ ไม่ มึงมันคนเหี้ย กูไม่ไว้ใจ แต่กูอยากจูบกับมึงอีกอะ นะ นอนกับกูนะ นะครับ จอมทัพ มึงจะอ้อนแบบนี้ไม่ได้ ไม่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  ผมคว้าโทรศัพท์ตัวเองปิดหูปิดตาวิ่งหน้าตั้งออกมาจากห้องไอ้จอม ก่อนจะทรุดตัวลงนั่งพิงประตูห้องตัวเองใจเต้นโครมครามเป็นจังหวะสามช่า ดีที่ไอ้ทัพเทวินหน้าหมาไม่ได้ตามมา กว่าจะตั้งสติหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดส่งข้อความหาไอ้จอมได้ก็เกือบ10 นาที แชท ทัพเทวิน ปานปวี จอมทัพ ทีหลังมึงห้ามทำเสียงแบบนี้อีกนะ กูจะตายเอา ทำไมอะ โกรธกูเหรอ โกรธเหี้ยอะไรอะ กูเขิน ไอ้บ้าเอ้ย สติกเกอร์ปิดตา งั้นมาคบกัน อย่าเนียน มึงจีบกูติดหรือยังเหอะ ว้า ไม่หลงกลกูเลย กูฉลาด เก่งจัง มาให้หอมแก้มทีนึงดิ ไม่ ไม่ให้หอมเหรอ ไม่เปิดประตูตอนนี้กูจะกลับห้องแล้วนะ ผมน่ะเดินมาหน้าห้องมันตั้งแต่มันตอบไลน์แล้วล่ะนะ จบตอนที่ 17 นะคะ สำหรับใครที่ถามว่าเรื่องนี้มีกี่ตอน มีอยู่ประมาณ 37-38 ตอนเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าอาจจะต้องตัดตอนที่มันเป็น NC ออกไป เพราะว่าไม่อยากจะอ่านใน YouTube เพราะมันสาธารณะมากเกินไป แล้วก็กลัวโดนแบนด้วย ถ้าใครอยากอ่านนะคะ ก็ไปดาวน์โหลด อีบุ๊กได้นะ ถือว่าเป็นการสนับสนุนเราอีกทางหนึ่ง <laughs> ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบตอนที่ 17 นะคะ เจอกันใหม่ตอนหน้า เสียงเราฟังอาจจะอื้อๆหน่อยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 6:26 น.ก็คือเช้าของวันจันทร์นั่นเอง แล้วเราก็ยังไม่ได้นอนอีกเช่นเคย เย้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  <laughs> อย่าลืมกด Subscribe นะคะ เจอกันใหม่ตอนหน้าจ้า บ๊ายบาย